เมื่อทุกเช้าที่เราตื่นขึ้นมา หันไปดูเรื่องราวในช่วงนี้ทุกเวลา ไม่ต้องมูไม่ต้องพึ่งดวงใดแค่เปิดใจ เปิดหัวใจก็มีความสุขได้รู้ ช่องใจใจ Channel ไม่มูก็เห็นได้ ทุกวันมีรอยยิ้มมาให้ได้สุขใจ ไม่ต้องพึ่งโชคชะตาหรือใคร แค่เชื่อมั่นในใจ ก็ไปต่อได้ verse ไม่ว่าฝันจะใหญ่หรือเล็กสักเพียงใด เชื่อมั่นในตัวเองทุกอย่างจะง่ายไป เราเชื่อว่าทุกคนมีพลังในใจ แค่เปิดดูช่องใจใจก็ก้าวไปไม่หยุดได้ True ช่องใจใจ Channel ไม่มูก็เห็นได้ ทุกวันมีรอยยิ้มมาให้ได้สุขใจไม่ต้องพึ่งโชคชะตาหรือใคร แค่เชื่อมั่นในใจ ก็ไปต่อได้ verse two
กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องใจใจ Channel ไม่มูก็เฮงได้
เช้านี้นะคะ เราจะพาเพื่อนๆไปขึ้นหินสามวาฬนะคะ ตรงนี้เป็นจุดที่เรามาลงทะเบียนนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นรถที่เราจะขึ้นวันนี้นะคะ ระวังรถข้างหลังค่ะ FC คะตอนนี้เรากำลังจะเดินทางขึ้นหินสามวาฬนะคะ ก็คือเนื่องจากว่าเราเหมารถนะคะ ไปค่ะ ตอนนี้เป็นเวลา 5:30นะคะ อากาศก็จะเย็นๆนิดนึงนะคะ แต่ไม่ถึงกับขั้นหนาวนะคะ เดี๋ยวเราขึ้นไปเจอกันข้างบนนะคะ ไปค่ะ แล้วก็เพื่อนๆสังเกตดูนะคะ ตอนนี้ก็รถก็ต่อแถวนะคะ เพื่อจะขึ้นข้างบนนะคะ ถ้าบางคันที่มีหลายคนก็อาจจะเป็นคิดเป็นรายหัวนะคะ ถึงแล้วค่ะเพื่อนๆ ตรงนี้เป็นจุดจอดรถนะคะ พี่รถจอดตรงนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วพี่ไปกับหนูไหม
เดี๋ยวแป๊บผมตามไปพี่เดี๋ยวผมไปทานกาแฟแป๊บ
อ๋อ
เดินตรงไปมันจะเป็นวานพ่อนะครับส่วนอุโมงค์ไผ่อยู่ฝั่งขวาจะเป็นวานแม่
ค่ะ มาค่ะเพื่อนๆ ตรงนี้จะเป็นทางที่เราจะขึ้นไป ด้านบนนะคะ ประตูด้านหน้านี้นะคะ เดี๋ยวเราพาเพื่อนๆขึ้นไปพร้อมกันเลยค่ะ มาค่ะ ทางนี้นะคะจะเป็นหินสามวาฬนะคะ จังหวัดบึงกาฬค่ะ ไปค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ บริเวณตรงนี้นะคะ จะเป็นข้อควรปฏิบัติในการท่องเที่ยวนะคะ 1นะคะ ไม่เดินออกนอกเส้นทางหรือบริเวณแนวเส้นสีเหลืองที่กำหนดนะคะ เขาจะมีรอยเส้นปะนะคะ ห้ามเดินออกนอกเส้นปะนะคะ จะอันตรายมากค่ะ ต่อมานะคะ 2 ไม่ควรยืนชิดขอบหน้าผา หรือชะโงกหน้าออกไปนะคะ 3 โปรดระมัดระวังการถ่ายรูปบริเวณหน้าผานะคะ ไม่ควรยืนชิดขอบหน้าผา ไม่ประมาทหรือหยอกเล่นกันนะคะ 4 นะคะ ห้ามขีดเขียน ขูดลบ ขีดค่า ทาหรือพ่นสีนะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆ ทางด้านนี้นะคะเพื่อนๆ ทางนี้นะคะจะเป็นวาฬตัวแม่นะคะ เดี๋ยวเราจะไปที่วาฬตัวพ่อนะคะ เป็นไงบ้างคะ บรรยากาศดีมากเลยใช่ไหมคะ เพื่อนๆเห็นเส้นปะนี่ไหมคะ เราห้ามออกนอกบริเวณเส้นปะนะคะ ต้องอยู่บริเวณที่ เจ้าหน้าที่เขากำหนดให้นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่วาฬตัวพ่อนะคะ
เมื่อทุกเช้าที่เราตื่นขึ้นมา หันไปดูเรื่องราวในช่วงนี้ทุกเวลาไม่ต้องมูไม่ต้องพึ่งดวงใดแค่เปิดใจเปิดหัวใจก็มีความสุขได้เลยช่องใจใจ Channel ไม่มูก็เห็นได้สักวันมีรอยยิ้มมาให้ได้สุขใจไม่ต้องพึ่งโชคชะตาหรือใครแค่เชื่อมั่นในใจ ก็ไปต่อได้เบอร์ ไม่ว่าฝันจะใหญ่หรือเล็กสักเพียงใด เชื่อมั่นในตัวเองทุกอย่างจะง่ายไปเราเชื่อว่าทุกคนมีพลังในใจแค่เปิดดูช่องใจใจก็ก้าวไปไม่หยุดได้ True ช่องใจใจ Channel ไม่มูก็เห็นได้ทุกวันมีรอยยิ้มมาให้ได้สุขใจไม่ต้องพึ่งโชคชะตาหรือใคร แค่เชื่อมั่นในใจ ก็ไปต่อได้ verse ไม่ว่าฝันจะใหญ่หรือเล็กสักเพียงใด เชื่อมั่นในตัวเองทุกอย่างจะง่ายไปเราเชื่อว่าทุกคนมีพลังในใจแค่เปิดดูช่องใจก็ก้าวไปไม่หยุดได้ ช่องใจใจ Channel ไม่มูก็เห็นได้ ทุกวันมีรอยยิ้มมาให้ได้สุขใจไม่ต้องพึ่งโชคชะตาหรือใครแค่เชื่อมั่นในใจ ก็ไปต่อได้ bitch เพราะความสุขอยู่ที่ใจเราทุกคน ไม่ต้องพึ่งสิ่งใดเพราะเรามีตัวตนแค่ก้าวไปพร้อมกันจับมือเดินไป ต้องใจใจ Channel ไม่รู้ก็เห็นได้ทุกวันมีรอยยิ้มมาให้ได้สุขใจไม่ต้องพึ่งโชคชะตาหรือใครแค่เชื่อมั่นในใจ ก็ไปต่อได้เบอร์ ก็ไปต่อได้ bridge เพราะความสุขอยู่ที่ใจเราทุกคนไม่ต้องพึ่งสิ่งใดเพราะเรามีตัวตนแค่ก้าวไปพร้อมกันจับมือเดินไป เป็นโลกเห็นได้ ไม่รู้ก็เห็นได้
แสงอาทิตย์ยามเช้าลอยขึ้นไป พวกเขาเห็นใหญ่สามารถงามตา ยืนเคียงข้างกันเหมือนเพื่อนเก่า ท่ามกลางธรรมชาติความสุขเข้ามา เดินทางไกลไปเห็นสาวาในใจยิ้มรับลมฟ้าข้างกว้างใหญ่ ใจใจชนะพาไปใกล้ชิด ความงามที่นี่มีค่าที่สุดเสียงนกบรรเลงเพลงแห่งไทย ธรรมชาติอบอุ่นเติมเต็มหัวใจ เดินทางไปพร้อมใจใจชนะ ทุกอย่างก้าวนี้สวยงามไม่ลืม เดินทางไกลไปเห็นแห่งใคร ธรรมชาติอบอุ่นเติมเต็มหัวใจ เดินทางไปพร้อมใจใจชนะ ทุกอย่างก้าวนี้สวยงามไม่ลืม เดินทางไกลไปสาวาในใจยิ้มรับลมฟ้าข้างกว้างใหญ่ ใจใจชนะพาไปใกล้ชิด ความงามที่นี่มีค่าที่สุดผู้ก็สูงตระหง่านงดงามจิตเหมือนว่าใจใจดีที่นี่คือที่ของเราความสุขเติมเต็มในทุกๆนาทีใจใจชนะจึงไม่ลืมภาพนี้ เดินทางไกลไปสาวาในใจยิ้มรับลมฟ้าข้างกว้างใหญ่ ใจใจชนะพาไปใกล้ชิด ความงามที่นี่มีค่าที่สุด สาวาในใจจะอยู่กับเราผ่านคืนวันสวยงามไม่เคยเลือนหาย ใจใจชนะ นำเราเดินทางสู่โลกที่งดงามตลอดไปในใจ
ตรงนี้นะคะที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นวาฬตัวแม่นะคะ แล้วก็ทางด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นวาฬตัวลูกนะคะ ถัดไปนะคะ ทางด้านนู้น จะเป็นวาฬตัวพ่อนะคะ แทน ออกมาแล้วค่ะ ตรงนี้เป็นทางที่เราเข้าไปที่วานตัวแม่นะคะ แล้วก็ทางด้านนี้นะคะ ตรงไปสักครู่นะคะ ก็จะเป็นวานตัวพ่อนะคะ เย็นสบายมากเลยค่ะเพื่อนๆ
นี่เราจะไปไหนกัน
เดี๋ยวเราจะไปดูช้าง พาเพื่อนๆไปดูช้างนะคะ ไปเจอกันที่นู่นค่ะ ทางด้านหลังนี้นะคะ จะเป็นหินช้างนะคะ อายุประมาณ 75 ล้านปีค่ะ เห็นไหมคะ มีงวงช้างลงมา มีลูกตา แล้วก็มีใบหูนะคะ ลักษณะหินจะเป็นลักษณะคล้ายช้างนะคะ
ได้โอเค
งวงนี้งวงนี้
ช้างช้าง สุดยอดช้าง เอาใหม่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 
ได้ไหม ได้ไหม
ได้
ช้างมีหาง
ช้างมีหาง
ช้างมีหาง อันนี้ลูกช้างนะคะ อันนู้นแม่ช้าง แปนแปน ลูกช้างอ่ะ เดี๋ยวเราจะไปประตูภูสิงห์ต่อนะคะ ไปทางนี้ค่ะ
ไม่รู้ก็เห็นได้เบอร์ เมื่อทุกเช้าที่เราตื่นขึ้นมา หันไปดูเรื่องราวในช่วงนี้ทุกเวลา ไม่ต้องมูไม่ต้องพึ่งดวงใด แค่เปิดใจ เปิดหัวใจ ก็มีความสุขได้ ช่องใจใจ Channel ไม่มูก็เห็นได้ ทุกวันมีรอยย ยิ้มมาให้ได้สุขใจ ไม่ต้องพึ่งโชคชะตาหรือใคร แค่เชื่อมั่นในใจ ก็ไปต่อได้เบอร์ซื้อ ไม่ว่าฝันจะใหญ่หรือเล็กสักเพียงใด เชื่อมั่นในตัวเองทุกอย่างจะง่ายไป เราเชื่อว่าทุกคนมีพลังในใจแค่เปิดดูช่องใจใจก็ก้าวไปไม่หยุดได้คือ
ตรงนี้นะคะ เราถึงจุดชมวิวสร้างร้อยบ่อนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปชมข้างในนะคะ ตามมาเลยค่ะ จุดชมวิวสร้างร้อยบ่อนะคะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆขึ้นไปด้านบนนะคะ ไปค่ะ เย้ ถึงแล้วค่ะเพื่อนๆ ข้างบนบรรยากาศดีมากเลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้ ที่เขาเรียกว่าสร้างร้อยบ่อนะคะ ก็จะเป็นบ่อเล็กบ่อน้อยนะคะ อยู่บนนี้เต็มเลยค่ะ โหเพื่อนๆ วิวสวยมากเลยค่ะ มองแบบว่าสุดลูกหูลูกตาเลยนะคะ กว้างสูงสวยงามมากเลยค่ะ ความเป็นธรรมชาตินะคะ สุดยอดเลยค่ะเพื่อนๆ เชิญชวนเพื่อนๆนะคะ ใครที่สนใจ ก็สามารถมาเที่ยวได้นะคะ เดี๋ยวเราพาชมธรรมชาตินะคะเพื่อนๆ
ไม่รู้ก็เห็นได้เบอร์ เมื่อทุกเช้าที่เราตื่นขึ้นมา หันไปดูเรื่องราวในช่วงนี้ทุกเวลา ไม่ต้องมูไม่ต้องพึ่งดวงใด แค่เปิดใจ เปิดหัวใจ ก็มีความสุขได้ ช่องใจใจ Channel ไม่มูก็เห็นได้ ทุกวันมีรอยยิ้มมาให้ได้สุขใจ ไม่ต้องพึ่งโชคชะตาหรือใคร แค่เชื่อมั่นในใจ ก็ไปต่อได้เบอร์ซื้อ ไม่ว่าฝันจะใหญ่หรือเล็กสักเพียงใด เชื่อมั่นในตัวเองทุกอย่างจะง่ายไป เราเชื่อว่าทุกคนมีพลังในใจแค่เปิดดูช่องใจใจก็ก้าวไปไม่หยุดได้คือ ไม่ว่าฝันจะใหญ่หรือเล็กสักเพียงใด เชื่อมั่นในตัวเองทุกอย่างจะง่ายไป เราเชื่อว่าทุกคนมีพลังในใจแค่เปิดดูช่องใจใจก็ก้าวไปไม่หยุดได้พืชเพราะความสุขอยู่ที่ใจเราทุกคนไม่ต้องพึ่งสิ่งใดเพราะเรามีตัวตนแค่ก้าวไปพร้อมกัน จับมือเดินไป ช่องใจใจ Channel ไม่มูก็เห็นได้ ทุกวันมีรอยยิ้มมาให้ได้สุขใจ ไม่ต้องพึ่งโชคชะตาหรือใคร
ตรงนี้เป็นกุฏิร้างนะคะ แต่สภาพก็
แค่เชื่อมั่นในใจ
ยังคงสวยอยู่ แต่อาจจะมีผุพังบ้างค่ะ
ก็ไปต่อได้บริดจ์
ไปค่ะ
เพราะความสุขอยู่ที่ใจเราทุกคน
ว้าว
ไม่ต้องพึ่งสิ่งใดเพราะเรามีตัวตนแค่ก้าวไปพ้ร้อมกัน
ว้าวเพื่อนๆอากาศดีมากเลย โอ
จับมือเดินไป
ว้า ว คนต้องมาขายพี่ตรงนู้น <laughs> ต้องลงไป เออเนี่ยทางลงทางลงทางลง
อันนี้
โอ้
มาถึงแล้วครับ
มาถึงแล้ว เราขึ้นไปตอนกี่โมงนะ ตี 5:30ตอนนี้เวลากี่โมงคะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร พี่ดูเองก็หลังจากที่เราไปขึ้นหินสามวาฬนะคะ ก็ลงมาซ้ายมือนะคะ จะมีร้านกาแฟนะคะ ระเบียงดิน เดี๋ยวเราพาเพื่อนๆเข้าไป ชิมกาแฟด้านในนะคะ แล้วก็เดี๋ยวถ้าเราหิวเราสั่งอาหารได้ด้วยค่ะ โอเคค่ะ ก็หลังจากที่เราขึ้นไปเที่ยวชมหินสามวาฬด้านบนแล้วนะคะ ก็ทางด้านลงมาซ้ายมือก็จะมีร้านกาแฟนะคะ เป็นร้านระเบียงดินนะคะ ก็ใครที่หิวน้ำก็สามารถมาทานกาแฟที่ร้านระเบียงดินได้นะคะ แล้วก็มีอาหารด้วยนะคะเพื่อนๆก็สามารถสั่งอาหารทานได้นะคะ นี่ค่ะ เมนู เพื่อนๆอยากกินอะไรคะสั่งได้เลยนะคะ ราคากันเองค่ะ กะเพราทะเล2ทานนี่ค่ะทานนี่ ด้วยค่ะด้วย ตรงนี้นะคะจะเป็นมุมมีของชำร่วยเป็นพวกพวงกุญแจเป็นตุ๊กตาต่างๆนะคะก็ถ้าใครชอบก็สามารถซื้อกลับไปได้นะคะน่ารักมากเลยค่ะ เป็น <laughs>
อันอื่นมีอะไรบ้าง
มีช้างมีนกฮูกนี
มีนกฮู
่
กมีนกฮูกอ๋อ
นกฮูกนกฮูก
มีอะไรอีก
อ๋อเนี่ยปลาวาฬ
ปลาวาฬ
อ๋อสัญลักษณ์ไงหินสามวาฬ นี่ไงนี่ไง
นี่ปลาวาฬนะครับ
มีปลาวาฬ น่ารักนะนี่ อันนี้ หมีน้อย
น้อย
กระต่ายขายาว
ยาว
อะไรนี่เนี่ย ไดโนเสาร์ เฮ้ อ๋ออันนี้อยู่พวงนี้ นี่ไง ตุ๊กตาตัวใหญ่ นี่ กระปุกออมสิน นี่ กระเป๋า อันนี้จะเป็นแผ่นแม่เหล็กนะคะที่ติดตามตู้เย็น ตามทีวีก็ได้ สวยมากเลยค่ะ นี่ ประตูสิงห์
สร้างร้อย
หินช้าง ไหนล่ะ นี่ อันนี้ สร้างร้อยบ่อหิน นี่
คน
<laughs> ช่วยอุดหนุนพี่เขาไง
อุดหนุนในทางที่ดี
<laughs> นี่เราเห็นด้านข้าง
ใช่
เดี๋ยว
ไม่เอาหมวกเราออกมานะ ไม่เอาหมวกเราออกมา
เอาหมวกเราให้วาวานเอาหมวกปาวานให้พี่ มาค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาทานข้าวเช้าค่ะ เอาค่ะ
มีแต่คนกินพริก
ค่ะ อันนี้เป็นอาหารมื้อเช้าของเรานะคะหลังจากที่เราลงมาจากหินสามวาฬนะคะเดี๋ยวเชิญชวนเพื่อนๆมาทานอาหารพร้อมกันนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวขอทานอาหารก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ
แสงอาทิตย์ยามเช้าลอยขึ้นไป พวกเขาเห็นใหญ่สามารถงามตา ยืนเคียงข้างกันเหมือนเพื่อนเก่า ท่ามกลางธรรมชาติความสุขเข้ามา เดินทางไกลไปหินสามวาฬในใจยิ้มรับลมฟ้าข้างกว้างใหญ่ ใจได้ชนะพาไปใกล้ชิด ความงามที่นี่มีค่าที่สุดเสียงนกบรรเลงเพลงแห่งไทย ธรรมชาติอบอุ่นเติมเต็มหัวใจ เดินทางไปพร้อมใจได้ชนะ ทุกอย่างก้าวนี้สวยงามไม่ลืม เดินทางไกลไปเห็นแห่งใคร ธรรมชาติอบอุ่นเติมเต็มหัวใจ เดินทางไปพร้อมใจได้ชนะ ทุกอย่างก้าวนี้สวยงามไม่ลืม เดินทางไกลไปสาวาในใจยิ้มรับลมฟ้าข้างกว้างใหญ่ ใจได้ชนะพาไปใกล้ชิด ความงามที่นี่มีค่าที่สุด ผู้ก็สูงตระหง่านงดงามวิจิตรเหมือนว่าใหญ่ใจดีที่นี่คือที่ของเราความสุขเติมเต็มในทุกๆนาทีใจได้ชนะจึงมีเรื่องภาพนี้ เดินทางไกลไปสาวาในใจยิ้มรับลมฟ้าข้างกว้างใหญ่ ใจได้ชนะพาไปใกล้ชิด ความงามที่นี่มีค่าที่สุด สาวาในใจจะอยู่กับเราผ่านคืนวันสวยงามไม่เคยเลือนหาย ใจได้ชนะ นำเราเดินทางสู่โลกที่งดงามตลอดไปในใจหวังว่าเพลงนี้จะช่วยสร้างบรรยากาศและความประทับใจกับการเดินทางไป ของช่องใจใจ Channel ครับ
กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องใจใจ Channel ไม่มูก็เฮงได้